รอแป๊บนึง งงไหม ไม่งงค่ะวันเกิดเราจะใส่บาตรทุกปีนะ ไปใส่บาตรกันนะคะ ถึงแล้วลงมาเร็ว ใครเย่วะ อ่ะเอาอันไหนคะอยากกินอันไหน ให้พระ สามอันน่ะอันนี้เนาะหนมชั้นเนาะโอเคอ่ะถือไปรอเลยค่ะ ถือไปรอเลย
ถือไปรอตรงไหน
ถือไหวไหมแม่ถือให้เปล่า
อ่ะ
เอาถือไปตรงนี้ รอพระตรงนี้ลง รองเท้าหลุด รองเท้าหลุด ฟุก ถือมาอีก2ชุด รอตรงนี้ก็ได้ค่ะ รอตรงนี้ค่ะ ที่เดิมที่เดิมรอตรงนี้ รอแป๊บนึง งงไหม ไม่งงค่ะวันเกิดเราจะใส่บาตรทุกปีนะ รอพระนะคะ
ค่ะ
<laughs> ใช่สิพระยังไม่ตื่นหรือเปล่า ระหว่างนี้ก็รอพระนะคะ7 โมงกว่าแล้ว รอพระนะคะ ก็ยังไม่มีแววเลย กลับมาแล้วองค์หนึ่ง สรุปว่าเพิ่งได้ใส่ไปองค์เดียวนะคะ เดี๋ยวอีก2องค์เราขี่มอเตอร์ไซค์ ไป หาพระกันดีกว่า เร็ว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  ไอคลิปไง มาแบบมาลง YouTube ไง
ไหนเปล่าเนี่ยโรงเรียนเชียร์
ไป หยุดไม่เหตุผลอะไรอ่ะ
อะไรของที่ชอบ
ได้เงินเป็นร้อยแล้ว
เออชิรวยแล้ว ชิมันรวยแล้ววะ
ยิ้ม ยิ้ม
ไปกินข้าวต่อ 8 โมงแล้วนะคะยังนอนกันอยู่เลยไม่กระตือรือร้น ไปเร็ว เนี่ย ไม่ปวดแล้วนี่ไอ้นี่ละลีลาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วไปเร็วไปเร็ว
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะแม่
เค